ฝากไม่ตีจำไว้ ท่อนทำย่ำไกลกันพี่น้องเอ้ย ตอนสัมพันธ์แพงหักมาห่อโฮมทมถอน ย่อนยันป่าไหลถิ่มของอีสานบอกคือเก่าซะแล้ว ขนิ่งน้ำทุกคำเศร้าหงายงวมกะห่วงหา อาหังขาหนุ่มภัทรพลขวัญแจกวาน พญาบานภาคพื้นอีสานกวงควงพระล้านเท่าไรพี่น้องเอ๋ย สิกขอมาจาตานแนวมุนเก่าแต่เข้าหลัง มีเอียงหลายอันมาเคยจากไข่เบา ให้จะใส่กันนิ้งถอนภูมิหลังครั้งพ่อแม่ ให้ซอยกันเก็บเมียนแน่ ซอยเผยแพร่สื่อไป ให้เน่ายังฟังอีสานนะพี่น้องเด้อ ครับขอบคุณและกันเสียงโทรศัพท์และแรงใจเป็นกำลังใจกันอยู่นี่ครับในช่วงของลูกทุ่งอีสานมาแล้วเนาะ ศูนย์แปดเก้าหกเจ็ดสี่เก้าเก้านะศูนย์สามแปดเก้าหกเจ็ดสี่เก้าเก้าครับเมื่อสักครู่เปิดมาเรียบร้อยครับจากเราพ่อสมใจเราขอกลับมามือสักครู่นะครับหัวใจคิดฮอดนะครับ วานสะไปโดดได้อึบนะครับ เปิดไปเรียบร้อยเนาะ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเทศกาล ผลไม้นะของจังหวัดระยองครับพี่น้องพอไปผู้ใดอยากผ่านไปผ่านมาครับต้องการจะกินได้ ผลไม้ไป กินไปทานมาจะดึงกันแล้วกันครับว่าจะเป็นทุเรียนมังคุดเงาะเนาะหรือว่าจะเป็นกระท้อน หรือว่าจะเป็นสับปะรดนะอันนี้ก็ ฝากมานั่นแน่กันแล้วกันครับ ครับผู้ใดสนใจอยากจะได้ผลไม้ไปกินไปทานครับ อืมว่าจะเป็นตลาดผลไม้วันที่ เก้าฮอดสิบห้ามิถุนายนนี่ละพะนะทั้ง ตลาดตะพงเนาะทั้งหมดอ่ะเดือนมิถุนายนนี่แหละต้นต้นนี่แหละผู้ใดอยากจะเอาผลไม้ไปทานก็ แวะเวียนไปกันแล้วกันครับเป็นงานผลไม้ครับตอนช่วงนี้ก็ผลไม้ออกมากันมากมายครับพี่น้องพอไปผู้ใดอยากจะเอาไปกินไปทานครับอย่าลืมกันแล้วกันครับ แวะเวียนไปกันแล้วกันเนาะช่วงนี้ช่วงมือวันหยุดครับมือนี้ครับพวกเราคนกับพักผ่อนใจอยู่บ้านพวกเราคนกับ กำลังออกไปท่องไปเที่ยวครับโดยเฉพาะทั้งทะเลนะครับ น้ำตกแน่นะครับเรือ จังหวัดระยองเขาก็มีเกาะเสม็ดพร้อมนะครับมีครบเนาะบรรยากาศนะฝากกันไปครับ ที่เรื่องกันแล้วกันมือนี้มือวันหยุดครับการใช้รถใช้ถนนระมัดระวังกันในจังหน่อยเรื่องของการใช้รถใช้ถนนครับ ขับรถตามกฎจราจรกันแล้วกันนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกให้เรียบร้อยครับรถยนต์กับขาดเข็มขัดนิรภัยครับ ฝากกันแน่ๆกันแล้วกันสำหรับความปลอดภัยของพี่น้องปองฝ่ายครับ ครับกับฝากกันนั่นเองกันแล้วกันกับครีมพัฒนาเพอร์เฟกต์ไวท์นิ่งเซ็ตสุดยอดสำหรับของผลิตภัณฑ์เป็นนาโนออร์แกนิกครับเป็น ผลิตภัณฑ์ของเฮาเนาะอืมเพื่อที่นามองคลำมมีนามีนวลครับ เออเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระนะครับอย่าลืมกันแล้วกันคิดฮอดครีมพัฒนาเพอร์เฟกต์ไวท์นิ่งเซ็ตครับสนใจที่เราสอบถามเขามากันแล้วกัน กับดีเจหนุ่มปัตราพลเนาะศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์เนาะศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ครับ อืมผู้ใดที่นามองคลำบ่มีน้ำนวลต้องให้ใบหน้ากระจ่างใสขึ้นครับสำหรับพี่น้องปองไปผู้ใดที่ใส่ครีมพัฒนาเพอร์เฟกต์ไวท์นิ่งเซ็ตครับ ต่อช่วงนี้ก็ช่วงโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อหนึ่งกล่องครับแถมเสื้อหนึ่งโตเนาะซื้อหนึ่งชุดครับแถมเสื้อหนึ่งโตครับสำหรับครีมพัฒนาเพอร์เฟกต์ไวท์นิ่งเซ็ตครับ ในหนึ่งเซตนั้นมี day cream night cream ครับมีครีมกันแดดพร้อมมีสบู่ขาวหน้าใสน้ำครับอืมคอลลาเจนเซรั่มครับหรือว่าจะเป็น whitening เซรั่มฝากให้น้ำแดงกันแล้วกันครับกับครีมพัฒนาเพอร์เฟกต์ไวท์นิ่งเซ็ตเนาะ สนใจก็ติดต่อสอบถามเขามากันแล้วกันกับดีเจหนุ่มปัตรพลเนาะศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์เนาะศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ครับ ครับอีกอย่างหนึ่งก็แล้วกันที่เรื่องของผลิตภัณฑ์ไอแคทซอฟเจลเนาะเรื่องของสายตาครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงตาเป็นต่อเนื้อต่อล้มต่อหินต่อกระจกฝากกันน้ำแน่กันแล้วกันกับผลิตภัณฑ์ไอแคทซอฟเจลครับ ผู้ใดมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาครับอย่าลืมกันแล้วกันคิดฮอดผลิตภัณฑ์ไอแคทซอฟเจลกันแล้วกันครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเขามากันแล้วกันกับดีเจหนุ่มปัทรพลเนาะศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์เนาะศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ครับ ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งก็แล้วกันเรื่องของพัฒนาพลฮาร์ดแวร์กันเรื่องของเศษผ้าเด้อครับเศษผ้าสีเศษผ้าขาวเศษผ้าเย็บบนครับผ้าปิดจมูกถุงมือผ้าถุงมือหนังครับ มีครบทุกวงจรครับฝากกันแน่ก็แล้วกันกับพัฒนาพลฮาร์ดแวร์ครับ สั่งซื้อหาร้อยกิโลกรัมขึ้นไปยินดีให้เครดิตหนึ่งเดือนเนาะสั่งซื้อหนึ่งตันต่อเดือนโฆษณาให้ในราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทั้งคลื่นวิว เอฟ เอ็ม ร้อยห้าจุดห้าศูนย์โขดหินเรดิโอครับ ฝากกันแน่ก็แล้วกันกับพัฒนาพลฮาร์ดแวร์เนาะ สนใจที่เราสอบถามเข้ามากันแล้วกันครับพัฒนาพลฮาร์ดแวร์ครับศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์เนาะศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ครับ อันนี้เราเป็นเกียงออดสอดปอดอ่อยซอยเสมอดังตองตัดพี่น้องเอ้ย พัดจะเป็นบ่าวมากกับบ่มีเมียซอน พัดจะเป็นกอขึ้นบ่มีเครือสีเกี่ยวอุ้ม พัดจะเป็นภูมิใหม่เครือสีเกี่ยวกับบ่มีสำหรับพี่น้องเอ้ย ครับมาฟังกันเพลงกันก่อนกันละกันเนาะที่บนคอเขามาเมื่อสักครู่ครับ มาจนตรอกครับงานเพลงของเพชรสลัดเนาะตามด้วยงานเพลงของนิวมุกดาสวัสดิ์กันละกันเด็กน้อยมุกดาหารนะครับ เอิ้นน้องใส่มาหนึ่งบ่ได้ ตามด้วย งานเพลงของเดือนเพชรอนุพรเนาะยังเอ่ยเพิ่นก็สู้เขาได้แค่ใจที่รักจริงมาครับ สามงานเพลงมาฟังครับ